กราบสวัสดีสำบายดีท่านผู้ชมอยู่ข่อยทัชสตูดิโอและท่านผู้ชมนี่เฮาก็สิมาเฮ็ดอ่าลาบเหนียวเนาะลองเฮ็ดนะทุกคนบ่เคยกินนะเคยก็เคยกินอยู่โดนๆเทื่อเนาะเฮาจะมาลองเฮ็ดถ้าจะบ่เฮ็ดเบิดเนาะเฮาเฮ็ดแต่ทำเฮานี่แหละก่อนอื่นเฮาก็ต้องแบบอันนี้นะคืออันหยังพาฟักมันมุนก่อนเนาะทุกคนแต่สิเฮ็ดเท่านี้เนาะถ้าเฮาสิกินได้ยังกินบ่เบิดอันนี้ก็ปาก่อนนะ นักซิมในตำนาน โอเคทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้ฟักซีนเรียบร้อยเนาะหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะทุกคนแต่จะบ่เฮ็ดหลายเนาะยันกินบ่เบิดโอเคทุกคน เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะพวกผักหอมผักหอมมันหยังนี่แหละอ่ะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็สิมาปรุงนำกันเนาะไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเนาะข้อยสิเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆนะโดนนำบ่ได้เฮ็ดคลิปนี่ก็ร้านเนาะอ้าโอเค ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องเอาหมักพริกสิก่อนนะท่านผู้ชมพริกผงพริกที่เฮาว่านั่นแหละพริกแห้งแล้วเนาะคือความมันสิกล้องก็สิลบนี่นี่ท่านผู้ชมมักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะไปบ่มักก็ใส่น้อยๆใส่ไปอาจจะเฮาสิบ่กินเผ็ดมาได้เนาะเป็นนัวนะทุกคน
ยังไม่ถึง
ถ้าอยากลองเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะถ้าอยากไผมักนะแล้วแต่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่วท่านผู้ชมใส่หลายหอมหลายตัวนี้
นักปวด
อยู่กับร้านนะท่านผู้ชมแล้วก็คนเลยนะทุกคนใส่อะไรทุกอย่างใส่ท่านใส่ทุกอย่างดีกว่ามันสิได้จังได๋แบบ คนได้มันเข้ากันดีอะนะเพราะมันเหนียวเด้นี่เอามาให้บ่าวเลย
รู้จะ
ใส่แขวแล้วรุ่นนี้นี่ขาดบ่ได้ก็คือเพียบนะทุกคน
คุณจะ
<laughs> แรงมันบาดเขาเองใส่ไปใส่เพียบมานำเนาะอยากสิแซ่บปันแล้วสิให้มันนี่ซีบเนาะมันน้อยๆนี่ <laughs> ลูกลูกมัน
ดูจาเต็มนางกี่ เต็มละ
มันเหนียวไงมันเหนียว ซุ่มซื้อลาบเหนียวเนาะ แม้ทุกคนหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสิให้มันชิม
ขออีซีนะ
ให้ให้มามาหลุกนึงให้เราจัดแตงมาเนาะเป็นแบบ มะเขือกับเก็บมาแต่กกเนาะอยู่ นี่แหละอยู่ให้อยู่สวนนี่แหละ ง่ายๆท่านผู้ชม นี่ไง ปอนนี่ เบิ่งหน้าตามันนะท่านผู้ชม
ผู้สาวคนงามนั้นอยู่บ้านใดอ้ายนี่เป็นบ่าวบ้านใต้สิขอไปส่งได้
เดี๋ยวมาชิมให้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวให้พวกนี้ชิมแต่ละคนต้องได้กินเนาะ
บ่ ถ้าบ่มีไผ
มันต้องข้าวเหนียวนะท่านผู้ชม
ตัวอ้ายนี่สิไปขอบ่ฮู้สิมีสิทธิ์บ่ สิขอเจ้านั้นเป็นแฟน
นี่ไง
คันได้เจ้านั้นมาควงแขนอ้ายสิเป็นแฟนที่ดีของเจ้าเลย
กินน้ำลาย แต่เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งก่อนเนาะ
ถ้าบ่มีไผ
มาอยู่หน้าเก่า
เปิดใจให้แน่นางเอ๋ย อ้ายโสดเป็นปีเลย อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน หน้าบ่หล่อพ่อบ่รวยสิฮักอ้ายบ่
แบบว่า
หน้าตาอ้ายมันบ่หล่
เอากินกินโซ่กล่องติเอามาให้ไหม
อแต่อ้ายก็ฮักเจ้าจริง
เนี่ยทำหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ
จริง
เป็นตะกินอยู่เนาะบ่ได้กินบ่ได้เอาขอโทษขออภัยเนาะ
ของอ้าย
เอาเบิ่งมันหน่อยๆนี่จัดไป
ไปได้ขอข้าวดอง
กินโลดเอาคำง่ายๆโลด
คนนี้หลงฮักเจ้าแฮ
นี่นะ ต้องพอหนุ่มคนนี้
ตัวสีดำแต่การกระทำไอ้มันสีชมพู
จบตาไม่ต้องอายอ่ะโซ่กล่องต้องพอหนุ่มคนนี้นะท่านผู้ชม
แต่ไอ้อยากให้ฮู้ความในใจว่า
นี่
I love
เอาเบิ่ง
ถึงพออ้ายบ่รวยแต่มีสวนกล้วยและไอ้เลี้ยงควายตู
สมคิด มือดำดำท่านผู้ชม
และไอ้อยากให้ฮู้ถ้าน้องคงฮู้สิไปนำอ้ายบ่
นี่โอ้ สุดยอดนะท่านผู้ชม โอ้ยลูกหาย
ไปขี่ควายนำอ้ายบ่ ก็เจ้านั้นเป็นตาหางเห็นแล้วไอ้อยากเข้าไปทาง
เร่งเขาแล้ว
นี่นะท่านผู้ชม
อันนี้ไอ้เว้าจากใจบ่ได้กี่ตัวเด้อน้องลา
จัดไปสมคิดคำยังไงวะ ข่าวน้อยๆก็ได้ข่าวข้อ
ก็เจ้านั้นงามโสภาจะสวยงามคือกับนางฟ้า อ้ายเป็นเพียงลูกสาวนาคงบ่มีสิทธิ์ได้จับจอง
ตอมพนุ่มคนนี้นะท่านผู้ชม
มาถ่ายคือ
อ้ายมันลูกคนจน
ได้คือ มาไทยคือ
น้องนาน้อยสิฮับได้บ่
เอา
อ้ายนี่หน้าตาบ่หล่อแถมพ่อบ่รวยเจ้าสิฮับได้บ่
เอาเบิ้งคำหนึ่ง โอ้โห
อ้ายนี่ฮักเจ้ามาแต่ล้นแต่คนบ่ทันเข้ามาจีบอยากบอกให้เจ้าฮู้เด้ว่า
อร่อยมากครับ
โอ้โห
อ้ายนี่ฮักเจ้าสุดหัวใจ
พอหนุ่มคนนี้ อืม
เจ้าตั้งแต่อยู่ม.
เอาพริกอีกดิ
ปลายจนตอนนี้เจ้านั้นใหญ่เป็นสาวจนมีผู้บ่
เกินจ้ะ เอา
ลูกให้ลูกให้
ลูก พ่ออยากลูกไห้ ต้องพอหนุ่มคนนี้ โอเคทุกคนนะก็ หยอกกันไปเนาะนี่หน้าตามกับประมาณนี้ เอาละ บริทายตัวนี้บริทายเจ้า
ถึงอ้ายมัน
นี่นะท่านผู้ชม
แต่ว่าอ้ายก็ฮักแท้ใด
พ่อหนุ่มคนนี้ สุดยอดจริง
สีได้สีลำแต่การกระทำให้มันสีชมพู และอยากให้ฮู้ความใน
บรรยากาศท่านผู้ชม
I love you ถึงพออ้าย
มาแล้วกินคือกัน
สวนกล้วยและไอเลี้ยงควายตู และไออยากสิฮู้
ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะท่านผู้ชม
ไปน้ำอาย
เอาที่เอาที่
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
เอินเอินเอาโลด
เอิ้น
ใจไว้ใจไว้ เอาไว้ห้างหรอก หน้าไอเกาะมาท่านผู้ชม กินดีเด็ดตัวนี้นี่มัน นี่นะท่านผู้ชมช่วยกินนะนี่ไง อืม
สาวสาละวันแดนใต้ คนงามบ่จริงใจให้บ่าวบาเจียงน้ำตาไหล
จับเกาะสมคิดเนาะ
แล้วเจ้าก็ไปเจ้าโคตรใจดำที่สุด
จัดไปสมคิด
มา
เลยปากหวานยัง
เหรอ
มาเกอ
แต่สุดท้ายทิมอาย
โอเคทุกคนเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเนาะเจอกันต่อไป
สาวสาละวันแดนใต้ คน